มาเองมารดต้นไม้
เหรอโอ้
แล้วก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้
ยตายตาย
ปุ๊บปุ๊บก็เลยไอ้เต้นเรียกลูกมาดู
หนูห่วง
ใครในครัวที่อะไร
หนูไม่ห่วงใครหนูห่วงป้าแป๊ะคนเดียว
โอ้ยถ้าฉันอยู่อีกนานฟันโกรธนะฉันออกไม่ได้ตายแล้ว
หนูก็เลยบอกว่ารถดับเพลิงหนูบอกว่าเข้าไปเลยลูกเขามีคนติดเตียงอยู่เข้าไปเข้าไปที่
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วเนี่ยถ่ายจากบ้านมาเนี่ยไม่ดำปีเลย
นั่งร้องไห้ไปแล้วอะใครว่าดีแล้วที่ออกมาได้
หนูห่วงป้าแป๊ะมากหนูร้องไห้ร้องไห้อยู่งั้นน่ะ
นี่
โอ้ยใครเอาป้าแป๊ะมา
มาเองมารดต้นไม้
เหรอโอ้
แล้วก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้
ยตายตาย
แล้วยายได้ยินเสียงระเบิดเหรอ
เรามานั่งตรงนี้ไงนั่งตรงนี้
อืม
เสียงระเบิดปุ๊บปุ๊บเงี้ยไม่ดังมากไงก็เรียก
อ๋อ เสียงไม่ดังมากเสียงดังปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยจาก
เรา ก็มามันไม่เคยดังเลย
ในบ้าน ในบ้านยายใช่ไหมจากในบ้าน
ก็เลยไอ้ท็อปไอ้น็อต มาดูบ้านให้ยายที
โอ้
อะไรมันดังในครัว
อ๋อในครัวในครัว
มาซื้อในตรงนี้แล้วก็ว่าเงี้ย
อืม
ขอสองคนเข้าไป
อ่า
ควันมันออกมา
ครับ
แล้วเข้าไม่ได้
ครับ
ก็เรียกตะคงเรียกเจ้าของบ้านเขามีถังแก๊สใช่ไหม
ครับ
ถังฉีดน่ะ
ครับ
ก็ไม่ถอดทั้งหมดมีหลานสองคนหลานเล็กๆ9
อ่า
ขวบ8 ขวบ9 ขวบ2 คน
อ่า
หลานคนหนึ่งแล้วก็หลานสะใภ้ผัวเมีย2
อืม
คน
อืม
แล้วก็มีคนพิการมาอาศัยอยู่ด้วยคน
อืม
สองคน
แล้วคนพิการที่อาศัยอยู่กับยายเนี่ยเขาไปไหนละ
คน ใครอุ้มออกไปแล้วไม่รู้
อ๋อมีคนอุ้มออกไปแล้วอุ้มออกมาจากบ้านแล้วออกไปแล้วอ๋อ
เนี่ยหลานสองคนผัวเมียเขาก็อยู่ด้วยแต่เช้าเขาไปทำงานเด็กด้วย7 คน
จ้ะ
7คนมีพิการ1คน
สองคนฉันด้วย ชื่อณัฐพรคำสิริกับฉันสองคน
อ๋อ
ยังมาอาศัยอยู่
จ้ะ
ให้แกอยู่
แต่ยายเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
จ้ะ แล้วก็มีเนี่ยหลานชายหลานสะใภ้
ยายบ้านยายนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับยาย
40 ตารางวา
40 ตารางวา
40ตารางวา
ช่องเขา